สวัสดีค่ะทุกคน Lifestyle by Supawadee นะคะ วันนี้บุเป้จะพาทุกคนไปชมการรีโนเวทห้องใหม่ของบุเป้กับแฟนนะคะ ต้องบอกก่อนว่าบุเป้กับแฟนไม่ได้จ้างใครเลยนะทำกันแค่สองคนนะคะ แล้วก็มีเวลาทำเพียงแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้น วันนี้ที่บุเป้ถ่ายคลิปอยู่นะคะ ก็คือห้องเสร็จไปแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศในการทำงาน แล้วก็ไปดูกันว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เสร็จไปเนี่ยมันประมาณไหนนะคะ ไปชมกันเลย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บุเป้จะพาทุกคนมาดูนะคะหลังจากที่เราเริ่มทำงานกันเมื่อวานตอนหกโมงเย็นจนถึงตีสองเนาะก็คือแบบย้ายของออก อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ต้องเอาไปทิ้งนะคะ ย้ายของออกแล้วก็ เอ่อแกะวอลเปเปอร์ออกทั้งหมดนะคะ นี่มันติดวอลเปเปอร์ไว้ทั้งหมดสีขาวเมื่อก่อนนะ แล้วก็จะมุมนั้นจะมีวอลเปเปอร์ที่เป็นสีน้ำเงินนะทุกคนอาจจะเคยเห็นนะคะ เวลาบุเป้อัดคลิปมันจะมีวอลเปเปอร์สีน้ำเงินแลบๆออกมานะคะ แล้วเมื่อวานที่เราแกะไปเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าเราฉีดน้ำเยอะเกิน เนื่องจากว่าวอลเปเปอร์มันแกะยากมากไอ้เจ้าสีน้ำเงินนะทุกคน มันก็เลยแบบไปทำให้สีรองพื้นเก่าอ่ะที่เขาทารองพื้นเอาไว้อ่ะมันร่อนออกมาค่ะทุกคนเนี่ยรอยร่อนออกมาหมดเลย แล้วตอนแรกอ่ะถ้าเกิดว่าสีมันไม่ร่อนใช่ไหมทุกคนวันนี้เราจะทาสีจริงได้เลยก็คือห้องนี้จะเสร็จเลยในวันนี้นะคะ แต่พอมันมีปัญหาที่ว่าสีรองพื้นมันร่อนออกมาปุ๊บเราจะต้องเอาปูนกลับมาฉาบให้มันเนียนให้มันเสมอกันตรงเนี้ยไม่ให้มันเป็นตกร่องเวลาเราทาสีใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นจะต้องรอเวลาให้ ปูนตัวนี้มันแห้งนะคะ ประมาณสิบสองชั่วโมงก็ ทำให้เราทาสีวันนี้ไม่ได้นะคะ ก็จะต้องทาในคืนนี้ อาจจะดึกเหมือนเดิมค่ะคืนนี้ประมาณตีสองไม่เกินนี้ห้ามเกิน เพราะว่าง่วงนอนนะคะ นี่ด้านนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะนี่ฉาบตั้งแต่เมื่อวานนั้นมันเริ่มแห้งแล้วนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยค่ะ งานวันนี้ก็ รอแค่ว่า เจ้าปูนแห้งนะคะ แล้วก็ทาสี ตอนนี้แฟนไปซื้อสีอยู่ค่ะ แฟนก็บอกว่าจะทาอีกฝั่งหนึ่งที่มันยังทาเออที่มันทาได้เลยอะ่ะเราก็จะทาฝั่งนู้นก่อนให้เสร็จนะคะ แฟนรีบใจร้อนค่ะ รีบอยากเอาทีวีเข้าห้อง ห้องเข้าห้องนอนนะคะ เพราะว่าเขาติดทีวีมากเขาอยากเขาจะต้องแบบเปิดทีวีไว้อะไรอย่างเงี้ย ตู้พวกนี้ปูเป้ไม่ได้แกะไม่ได้แกะออกนะคะ เพราะว่าขี้เกียจประกอบใหม่ทุกคน ก็เลยจะวางไว้แบบกลางห้องแบบนี้เลยแล้วแบบเวลาทาสีแล้วก็ขยื่นขยื่นประมาณนี้ค่ะงานที่ทำเสร็จ ของเมื่อวานนะคะ แล้ววันนี้ก็จะเริ่มต้นเดี๋ยวจะอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะ ว่าตอนเสร็จแล้วห้องออกมาจะประมาณไหนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราจะเริ่มทาขอบด้านบนเป็นสีขาวนะทุกคนเราจะใช้เครื่อง เลเซอร์ตัวนี้นะคะทำลายขอบ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะฝีมือพอที่จะเป็นช่างได้ไหมจริงๆแล้วแฟนปูเป้เนี่ยเขาเป็นช่างที่ถนัดเกี่ยวกับประตูหน้าต่างนะคะเรื่องช่างช่างทาสีนี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะคะงานก็จะออกมาประมาณนั้นเนาะแต่ว่าโดยรวมแล้วเราก็รู้สึกพอใจในผลงานที่เราทำกันสองคนนะก็คือมันมีอุปสรรคหนึ่งอย่างที่ทำให้การทำงานของเรามันไม่ค่อยราบรื่นแล้วแบบ ขัดใจนิดหนึ่งอะทุกคนเออแล้วก็อารมณ์เสียมากเออห้องนอนเนี่ยปูเป้ย้ายของเข้าไปไว้แล้วนะคะในวันนี้นะย้ายไปแล้วจริงๆแล้วห้องนอนเนี่ยมันก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะก็แค่รอเฟอร์นิเจอร์แล้วก็รอติดขอบพื้นน่ะปูเป้ต้องการให้ขอบพื้นเป็นสีขาวนะคะแล้วแฟนเนี่ยเขาอยากจะเปลี่ยนประตูใหม่ด้วยนะคะก็เนี่ยมีสามอย่างที่จะต้องรอถ้าเกิดว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแน่นอนค่ะจะถ่ายทุกคนชมอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นการแบบว่า room tour <laughs> เป็นแบบว่าทัวร์ห้องนอนของปูเป้นะคะขออนุญาตแฟนไว้แล้วแฟนบอกว่าเออให้ถ่ายได้แต่ถ้าจะเป็น room tour ทั้งหมดที่ปูเป้อยู่ในนี้คือทำไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกไปปูเป้อยู่กันสองครอบครัวเนาะก็จะ safe zone ให้เพื่อนเขาด้วยนะคะแบบให้แบบ อย่างห้องน้ำห้องเอ่ออาบน้ำอะไรนี้เราอาจจะไม่ได้ถ่ายดูห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกคนดูเนาะเพราะว่ามันจะเป็นส่วนที่เราใช้ร่วมกันอะเราต้อง safe zone ให้เพื่อนนิดหนึ่งนะคะห้องที่ปูเป้จะถ่ายได้ก็เป็นห้องนั่งเล่นห้องนี้แล้วก็ห้องนอนที่ปูเป้ทำใหม่เนาะห้องนี้ก็จะทำใหม่นะคะทุกคนแต่ว่ามันจะระยะเวลามันจะยืดยาวออกไปมากเพราะว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เราสั่งมาเนี่ยรอถึงหกอาทิตย์ค่ะทุกคนปูเป้ก็เตรียมใจไว้แล้วสักประมาณแบบ เท่าไหร่แปดอาทิตย์รอไปเลยเพราะว่าปูเป้เคยมีประสบการณ์ที่ว่าสั่งเตียงมาเขาให้ให้ปูเป้รอสี่สี่อาทิตย์ทีนี้พอสี่อาทิตย์มาถึงไปดูเตียงมันไม่ได้สเปคตามที่เราต้องการเพราะว่าเราจ่ายราคาแพงมากสูงมากตอนนั้นน่ะปูเป้อยากได้เตียงเป็นแบบครีมชมพูสีครีมชมพูนะคะแล้วก็มันลดราคาอยู่จาก สองพันสี่ร้อย ลดเหลือ พัน พันสอง ก็คือลดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะทุกคนสี่อาทิตย์เขาให้เรารอใช่ไหมแล้ววันที่เราไปรับของกลับกลายว่าเตียงที่เราได้มันเป็นสเปคแค่ครึ่งเดียวคือนอนได้แค่คนเดียว งงมากทุกคนแล้วเขาให้เรารอไปอีกประมาณ อีกสี่อาทิตย์อ่ะเออเหมือนกับแก้ไขเตียงใหม่ก็คือจะต้องสั่งเตียงมาใหม่ให้เรานะคะ แล้วมันกลายเป็นว่าเราเฟลอะความรู้สึกเราแบบ เรารอมาตั้งสี่อาทิตย์แล้วมันก็ถือว่านานสำหรับเราเลยใช่ไหมพอวันที่เราจะไปรับของแทนที่เราจะได้ของเรากลับไม่ได้ของเราต้องรอไปอีกสี่อาทิตย์คือมันมีความรู้สึกเฟลหลังจากนั้นมาปูเป้ก็เออเวลาสั่งของอะไรเนี่ยปูเป้ก็จะคิดเผื่อในใจไว้ว่าอย่างเขาบอกหกอาทิตย์ปูเป้ก็คิดเผื่อไปเลยอะสักแปดอาทิตย์เพื่อไม่ให้เราเฟลไงทุกคนเออ <laughs> เดี๋ยวเฟลจะรู้สึกนอยแล้วแบบไม่สบายใจอีกนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็ไปสั่งของแล้วเขาบอกว่าให้ปูเป้เนี่ยรอหกอาทิตย์นะคะสำหรับห้อง living room อะห้องนั่งเล่นนะคะ เราก็จะต้องรอไปอีกหกอาทิตย์หรือว่าอีก สักแปดอาทิตย์นั่นแหละปูเป้กว่าจะได้ทำคลิปลงให้ทุกคนชมเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ รีโนเวทห้องนอนแล้วก็เป็นคลิปที่จะต้องรีโนเวทห้องนี้นะคะ ก็คือทาสีอะไรอย่างเงี้ยให้ทุกคนได้ชมไปก่อนเนาะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบเข้ามาดูใหม่เนาะปูเป้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ปูเป้ด้วยนะ ส่วนใครที่แบบว่า เออดูเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะ ฝากกดไลค์นิดนึงเนาะ <laughs> วันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะถ่ายทุกคนชมอีกเพราะว่าอาทิตย์นี้จะต้องทาสีห้องนี้แล้วแล้วก็แบบว่าแฟนอะเปลี่ยนสีบ่อยมาก แล้วก็แบบว่าเหมือนกับสนุกกับการที่จะทาสีแล้วก็มีแบบลวดลายอะไรที่เขาอยากจะทำนะปูเป้ก็เออปล่อยปล่อยเขาไปให้เขาทำเถอะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราตกลงกันแล้วว่าสีที่เราจะทาในห้องนี้เป็นสีอะไร เป็นสีเดิมไหมหรือว่าจะเป็นสีใหม่ที่แบบว่าแฟน advance ขึ้นมาใหม่นะคะ อาจจะผสมสีเองด้วยซ้ำนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย